สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อจะมาแนะนำการตัดต่อคลิปนะครับในสมาร์ทโฟนด้วยแอปที่ชื่อว่า Kinemaster นะครับ มีวิธีการทำอย่างไรบ้างนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เปิดสมาร์ทโฟนขึ้นมาแล้วไปดาวน์โหลดแอปก่อนครับ ไปที่ Play Store ตรงนี้ครับ จากนั้นก็แตะค้นหานะครับ แล้วพิมพ์ KINE นะครับ MASTER Kinemaster นะครับ แล้วก็จะเจอโลโก้นะครับตัว K นะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็แตะนะครับ แล้วก็ทำการโหลดเลยนะครับ เมื่อโหลดเสร็จก็เปิดนะครับ ในที่นี้ผมโหลดเสร็จเรียบร้อยก็แตะเปิดแล้วครับ พอเราแตะเปิดนะครับแอปก็จะทำการปรับมุมมองนะครับ จากแนวตั้งกลายเป็นแนวนอนให้เราโดยอัตโนมัติแบบนี้นะครับ จากนั้นให้เราแตะด้านบนนี้นะครับ ไปที่แอป Kinemaster นะครับ แตะตรงนี้นะครับ1ครั้งครับ เนี่ยก็จะเข้ามาที่หน้าตาแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาเรียนรู้วิธีการตัดต่อนะครับ อันดับแรกเลยนะครับทำการสร้างโปรเจกต์ใหม่ตรงนี้นะครับ แตะไปที่สร้างใหม่ครับ แล้วก็มาเลือกอัตราส่วนของหน้าจอนะครับ ในที่นี้มันเลือกให้เราแล้วนะครับ ก็คือ 16:9 นะครับสำหรับ อัพคลิปนะครับขึ้น YouTube ได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ 16:9 เราก็นะครับไม่ต้องทำอะไรก็ต่อไปได้เลยครับ แตะไปที่ต่อไปครับ พอแตะมาที่ต่อไปแล้วนะครับ ก็จะเข้ามาสู่หน้า Media Browser นะครับ ก็คือมันจะไปเปิด Media Browser ไปให้เราค้นหาคลิปนะครับ ในมือถือของเรานะครับ ในแกลเลอรี่ของเรานะครับ ว่าจะเอาตัวไหนนะครับขึ้นมาตัดต่อนะครับ ในที่นี้เราก็ต้องถ่ายคลิปไว้ก่อนนะครับ เก็บไว้ในมือถือไว้ก่อนมันถึงจะง่ายนะครับ เสร็จแล้วนะครับผมจะเข้าไปในนะครับโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Camera นะครับ ก็แตะเข้าไปนะครับ แล้วเราก็จะเห็นตัวคลิปวิดีโอของเรานะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะทำการเลือกนะครับคลิปวิดีโอที่จะเอาขึ้นมาตัดต่อนะครับ ก็แตะนะครับ1ครั้งนะครับ คลิปนั้นก็จะถูกนำเข้ามานะครับ ตรงนี้เรียบร้อยนะครับ ถ้าเราต้องการนะครับเอาคลิปอื่นที่จะมาตัดต่อเพิ่ม แล้วก็แตะตัวนี้ก็เพิ่มเข้ามาในไทม์ไลน์นะครับ ในที่นี้ผมขอใช้ตัวเดียวก่อนก็แล้วกันนะครับ พอคลิปเข้ามาในไทม์ไลน์เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ปิด Media Browser ไปได้เลยนะครับ อาจจะปิดตรงนี้ก็ได้นะครับกากบาทตัวนี้ก็แตะ1ครั้งนะครับ ก็เป็นการปิดลงไปนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะเห็นเมนูนะครับทีนี้นะครับ เมนูของ Kinemaster นะครับจะเป็นวงกลมนะครับ จะเป็นวงกลมนะครับ รูป Store นะครับ เวลาที่เราจะไปโหลดนั่นโหลดนี่จากร้านหรือ Store นะครับ ทางออนไลน์เราก็แตะเข้าไปที่ปุ่มนี้นะครับ ปุ่มนี้คือปุ่ม Play นะครับ ก็คือเล่นคลิปนะครับ หน้าต่างตัวนี้จะเป็นการแสดงตัวอย่างคลิปนะครับ เวลาที่เรากด play กดเล่นนะครับ ตัวเลขตัวนี้จะบอกจำนวนวินาทีนะครับที่คลิปนี้มีความยาวเท่าไหร่นะครับ นะจะโชว์ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็จะมี media เมื่อกี้เนี่ยเข้าไปใน media นะครับถ้าเราแตะเข้าไปที่ media ก็คือเป็นการเข้าไปเอาคลิปนะครับหรือว่าภาพนิ่งนะครับหรือว่าเสียงอะไรต่างๆนะครับเข้ามาได้นะครับ ก็ปิดไปก่อนนะครับ เสียงนะครับนำเข้าเสียง Rec ก็คือการอัดเสียงนะครับผ่านมือถือเราเลยนะครับ ตัวนี้ก็กล้องนะครับเป็นการถ่ายภาพสดๆนะครับภาพนิ่งหรือภาพเคลื่อนไหวด้วยกล้องนะครับถ่ายเสร็จก็เข้ามาที่ไทม์ไลน์ได้เลยอย่างเงี้ยนะครับ Layer นะครับก็คือนะครับ track ของภาพนิ่งหรือคลิปวิดีโอนะครับที่เอามาซ้อนกันสังเกตเป็นสัญลักษณ์การซ้อนกันนะครับ คลิปตัวนี้จะอยู่ ล่างสุดนะครับถ้าเราไปเพิ่ม layer ก็จะมาซ้อนทับนะครับซ้อนไปเรื่อยๆนะครับก็แสดงออกมาทาง Preview นะครับ จากนั้นฝั่งนี้ก็จะเป็นเมนูนะครับตัวนี้ก็จะเป็นนะครับถ้าเราคลิกนะครับมันก็จะให้เราเลือกว่าเราจะ แคปหน้าจอแบบไหนเห็นไหมครับมีเป็นคำสั่งลักษณะการแคปหน้าจอนะครับตัวนี้ก็เป็นการตั้งค่านะครับเนี่ยพอเราคลิกตั้งค่าโปรเจกต์นะครับมันก็จะมาเลือกนะครับตัวไหนที่เราเลือกมันก็จะสไลด์มาทางขวา ตัวไหนที่เรายังไม่ได้เปิดทำงานนะครับเราก็ปิดมาทางซ้ายนะครับอันนี้ก็จะเป็นค่า default ของเสียงนะครับ วิดีโอนะครับถ้าเราแตะเป็นวิดีโอนะครับมันก็จะบอกว่าวิดีโอ fade เข้าตอนต้นตอนท้ายนะครับ fade in fade out เรายังไม่ได้เปิดนะครับอันนี้เป็นค่า default ของโปรแกรมนะครับการแก้ไขนะครับ พอดีหน้าจอเต็มหน้าจอหรืออัตโนมัตินะครับในที่นี้ก็ เป็นพอดีหน้าจอนะครับ เสร็จแล้วเราก็ปิดไปครับอันนี้คือการตั้งค่านะครับ ส่วนตัวนี้เป็นโหมดแสดงผลนะครับเช่นนะครับถ้าเราคลิกตัวนี้แปลว่ามันจะโชว์เฉพาะไทม์ไลน์นะครับอันนี้ก็จะไม่โชว์เมนูนะครับเราลองแตะดูก็ได้ครับเนี่ยพอแตะดูนะครับ เมนูก็จะหายไปก็เห็นเฉพาะตัว Preview นะครับกับตัวไทม์ไลน์ขณะที่เราตัดต่อนะครับตัวนี้นะครับ ถ้าเราแตะอีกหนึ่งครั้งก็กลับมาปกตินะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็เป็นการเล่นนะครับว่าจะเริ่มจากตรงไหนโดยการแตะแช่ไว้นะครับมันก็จะมีเมนูโผล่ขึ้นมานะครับ แล้วก็ย้ายนะครับหัวอ่านนะครับย้ายไปจุดเริ่มต้นย้ายไปสิ้นสุดย้ายไปก่อนหน้าอันนี้ก็สมมติว่าผมอยากให้นะครับย้ายไปจุดเริ่มต้นก็แตะนะครับเนี่ยหัวอ่านก็จะวิ่งมาจุดเริ่มต้นจาก000เลย นะครับนี่คือจุดเริ่มต้นของคลิปอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับนี่คือเมนูคร่าวๆนะครับทีนี้เดี๋ยวเราจะมาลองฝึกตัดต่อกันนะครับ วิธีการนะครับเราก็แตะ1ครั้งตรงนี้นะครับแตะ1ครั้งไปที่คลิปนะครับแล้วมันก็จะมีกรอบสีเหลืองขึ้นมานะครับ แปลว่าเราเลือกคลิปนี้อยู่นะครับพอมันเกิดกรอบสีเหลืองมันก็จะมีเมนูขึ้นมาว่าคุณจะทำอะไรบ้างกับคลิปนี้นะครับเช่นนะครับตัดคลิปนะครับปรับเสียงนะครับจัดการความเร็วนะครับย้อนกลับแพนและซูมต่างๆเนี่ยเราจะทำอะไรนะครับ ทีนี้สมมติว่าเราอยากตัดคลิปนะครับอยากตัดคลิปเราก็ต้องนะครับเลื่อนไปตำแหน่งที่เราต้องการจะตัดนะครับหรือลองกด play ดูก็ได้ทดสอบดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ เราก็นะครับตอนแรกอาจจะยังไม่ตัดไม่เป็นไรนะครับเราก็แตะแล้วก็ play ไปก่อนนะครับ แบบนี้ นะครับ
โอ้นี่โนกินข้าวแข็งแรง อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ ยอดเยี่ยมเลยใช่ไหมครับ
เนี่ยนะครับสมมติว่านะครับเราอยากตัดคลิปณตำแหน่งนี้นะครับณตำแหน่งนี้นะครับเราอยากตัดคลิป นะครับเราก็ต้องเอาหัวอ่านมาไว้ตำแหน่งนี้ก่อน นะครับ แล้วก็แตะลงไปหนึ่งครั้งที่คลิป พอเมนูมันปรากฏขึ้นเราก็แตะไปที่รูปกรรไกรนะ พอปรากฏที่รูปกรรไกรเสร็จนะครับ ถ้าเรานะครับแตะไปที่เมนูนี้นะครับ สังเกตว่ารูปกรรไกรจะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับแปลว่านะครับ คลิปฝั่งซ้ายมือจะถูกลบทิ้งก็จะเหลือเฉพาะฝั่งขวาที่เหลือใช้งานต่อ ถ้าเราเลือกตัวนี้นะครับแต่ถ้าเราเลือกตัวที่2นะครับคลิปฝั่งซ้ายจะยังคงอยู่แต่ฝั่งขวาจะถูกตัดทิ้งนะครับตรงไหนที่เป็นรูปกรรไกรคือตัดทิ้งนะครับ ตรงนี้แปลว่าแยกนะครับซ้ายขวาไม่ทิ้งสักอันแต่แยกเป็น2คลิป ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับถ้าเราตัดมันจะแยกเหมือนกันกับตัวนี้แต่มันจะสร้างภาพนิ่งขึ้นมา1ภาพแทรกไว้ตรงกลาง นะครับสมมติว่าผมต้องการแค่แยกนะครับแยกคลิปออกเป็น2อันก็แตะไปที่แยกหัวอ่านอย่างเงี้ยนะครับมันก็เป็นซ้ายขวาเรียบร้อยเห็นไหมถ้าเราแตะฝั่งนี้นะครับมันก็เป็นคลิปหนึ่งนะครับสีเหลืองเนี่ยครับถ้าเราแตะฝั่งนี้นะครับก็เป็นอีกคลิปหนึ่ง นะครับแบบนี้เขาเรียกว่าตัดแยกนะครับ ทีนี้เมื่อมันเกิดรอยแยกเสร็จนะครับเราอยากใส่ transition นะครับรอยต่อมันจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมตรงนี้ขึ้นมานะครับสี่เหลี่ยมเล็กๆเนี่ยครับตรงกลางเนี่ยนะครับ เราแตะลงไปที่สี่เหลี่ยม นะครับตรงนี้เราเรียกว่าเป็น effect หรือ transition เวลาเปลี่ยนจากฉากหนึ่งมาอีกฉากหนึ่ง นะครับซึ่งตอนนี้มันจะขึ้นว่ายังไม่มีนะครับมันก็เป็นการตัดชนนะครับเขาเรียกตัดชน แต่ถ้าเราอยาก เปลี่ยนเอฟเฟกต์นะครับมันก็มี3รูปแบบตามนี้นะครับคือการเดินทางและกิจกรรมแล้วก็แตะเข้าไปนะครับ แล้วก็นะครับลองเลือกดูว่าเป็นแบบไหนเช่นการเดินทางนะครับมันจะเป็นยังไงนะครับมันก็จะมีภาพตัวอย่างขึ้นมานะครับ หรือการเปลี่ยนข้อความ นะครับแล้วก็ เลือกนะครับ ลองเล่นดูนะครับแบบไหนมันจะเป็นหน้าตายังไงอย่างเงี้ยนะครับก็จะโชว์ตัวอย่างให้ดู นะครับ แล้วเราอยากได้แบบไหนนะครับเราก็เลือกแบบนั้นนะครับ ถ้าเราไม่ชอบนะครับเราก็ย้อนกลับตรงนี้นะครับ back ก่อนนะครับ แล้วก็ลองไปแบบซาบซึ้งดูซิอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ลองเลือกตัวนี้ดูซินะครับก็จะโชว์ตัวอย่างให้ดูแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นลักษณะของรอยต่อนะครับการเปลี่ยนจากคลิปหนึ่งไปอีกคลิปหนึ่งโดยใส่ transition ตรงกลาง นะครับอยู่ที่เราเลือกนะครับว่าเราชอบแบบไหนนะครับ ถ้าเรานะครับพอใจแล้วนะอันนี้เป็นระยะเวลานะครับว่าจะใช้เวลานานแค่ไหนช้าแค่ไหนดังนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองเลือกสักแบบก็แล้วกันนะครับการเดินทาง เปลี่ยนข้อความนะครับ ซาบซึ้ง ไม่ค่อยมีเท่าไหร่เนาะเอาแบบนี้ก็แล้วกันนะครับ เสร็จแล้วก็แตะไปที่เครื่องหมายถูกครับอันนี้เป็นการใส่ transition ระหว่าง2คลิปแล้วนะครับ ทีนี้นะครับถ้าเราแตะมาที่คลิปแรกนะครับเราใส่อะไรได้อีกนอกจากเมื่อกี้เราตัดคลิปไปแล้วนะครับ ก็มีเรื่องของความเร็ว นะครับเรื่องของความเร็วนะครับ speed นะครับถ้าเราแตะเข้าไปนะครับตอนนี้ก็คือ1เท่านะครับถ้าเรามาฝั่งนี้ก็ช้า นะครับ ถ้ามาทางนี้ก็จะเร็วนะครับเล่นเร็วนะครับปกติเราก็ใช้1เท่าปกติเนาะถ้าเราไม่เล่นเอฟเฟกต์อะไรมันนะครับก็1เท่าปกตินี่แหละนะครับเนี่ย นะครับกด back อีกครั้งหนึ่งนะครับ ความเร็วย้อนกลับก็คือให้มันเล่นย้อนกลับไม่มีอะไรนะครับ pan และซูมลองแตะเข้ามา pan และซูมนะครับ ลักษณะของ pan และซูมก็คือนะครับมันจะมีตำแหน่งเริ่มต้นกับตำแหน่งสิ้นสุด นะครับ อย่างเช่นนะครับเริ่มต้นนะครับเราต้องการให้ภาพอยู่ตำแหน่งไหนนะครับเช่นนะครับผมแตะแช่ไว้ที่หน้าจอเลยนะครับเลื่อนมาตรงนี้นะครับนี่คือตำแหน่งเริ่มต้นนะครับ จากนั้นสิ้นสุดนะครับให้มาอยู่ตรงนี้นะครับ สิ้นสุดก็ไม่ต้องทำอะไร นะครับ ผมก็ แตะเครื่องหมายถูกดูนะครับทีนี้จะลอง play ดูนะครับปึ๊บนะครับเนี่ยพอมันเริ่มเล่นปึ๊บนี่ นะครับ
โอ้นีโน่กินข้าว
นะคลิปก็เข้ามาแบบนี้
แข็งแรง อร่อยไหมครับ ยอดเยี่ยมเลยใช่ไหมครับ ยอดโอ้โหนีโน่สุดยอดเก่งมากครับ
แบบนี้ แบบนี้นะครับอันนี้ถ้าเราใส่ ตัว pan และซูมนะครับถ้าเราใส่ตัว pan และซูมให้กับตัวคลิปนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับ ใส่อะไรได้อีกนอกจากทำ pan และซูมนะครับ เราคลิกเครื่องหมายถูกไปก่อนนะครับ ทีนี้ถ้าเราจะใส่นะครับ layer นะครับการใส่ layer ก็แตะ layer ขึ้นมา มันก็จะมีวาดเขียนนะครับพิมพ์ตัวอักษรใส่สติกเกอร์ใส่เอฟเฟกต์นะครับหรือนะครับ media เอามาซ้อนที่นะครับเอามาซ้อนข้างบน ตัวคลิปนี้ได้นะครับเช่นวาดเขียน นะครับพอเราแตะที่วาดเขียนมันก็จะมีดินสอยางลบขึ้นมาแล้วก็สีที่เราจะเขียน นะครับแล้วเราจะเขียนตรงไหนอะไรยังไงนะครับเราก็ลองขีดเขียนดูแบบนี้นะครับ เขียนลงไปในคลิปเลยนะครับถ้าเราไม่เอาก็นะครับใช้ยางลบนะครับมาลบทิ้งนะครับแค่นี้นะครับลบออกอย่างนี้นะครับลบลบลบนะครับ อย่างนี้นะครับหรือเคลียร์ทั้งหมดตัวนี้คือเคลียร์ทั้งหมดลบไปเลย นะครับอันนี้คือการขีดเขียนนะครับ ถ้าเราไม่ขีดเขียนเราเลือกตัวนี้นะครับเราอยากลบทิ้งเราก็มาที่ถังขยะนะครับตัวนั้นก็หายไปนะครับแตะมาที่ layer อีกจะพิมพ์ตัวหนังสือ ตัวอักษรก็แตะไปที่ตัวอักษรนะครับ เสร็จแล้วนะครับ จะลองเลือกคีย์บอร์ดก่อนนะครับ เราจะพิมพ์คำว่าอะไรลงไปนะครับเราจะพิมพ์ข้อความนะครับ แล้วก็จิ้มจิ้มลงไป เสร็จแล้วก็แตะไปที่ตกลง นี่นะครับ ก็จะขึ้นข้อความนะครับ ทีนี้เราอยากจัดการข้อความอะไรบ้าง อย่างเช่นนะครับ อยากขยายให้มันใหญ่ก็นี่ครับ แตะแช่ไว้แล้วก็ลากแบบนี้เลย นะครับนี่แบบนี้เลยนะครับ หรืออยากจัดการตัวหนังสือให้ละเอียดขึ้นนะครับ อย่างเช่นเปลี่ยนฟอนต์อย่างนี้ก็แตะมาที่ตัว A ก่อน นะครับ แล้วก็มาเลือกภาษาไทยอย่างนี้นะครับ แล้วก็นะครับลองเลือกฟอนต์แบบนี้ แล้วก็แตะไปที่เครื่องหมายถูกอย่างเงี้ยนะครับ ฟอนต์ก็จะเปลี่ยนไป นะครับ อยากได้ฟอนต์ไม่ใช่สีขาวก็แตะเปลี่ยนสีตรงนี้ นะครับ แล้วจะเอาสีอะไรก็เลือกสี แตะเครื่องหมายถูกนะครับ มันก็จะเปลี่ยนสีไปตามนี้นะครับ จากนั้นนะครับฟอนต์ตัวนี้นะครับ ตัวหนังสือตัวนี้นะครับ เวลามันมาโผล่ในคลิปเนี่ย จะให้มันโผล่นะครับ มาตอนไหน นะครับ มาตอนไหน และเข้ามายังไงนะครับเขาเรียกว่าการเคลื่อนไหว มันก็จะมีเคลื่อนไหวเข้านะครับ แล้วก็แสดงแล้วก็ออกนะครับ ในการทำงานของตัวอักษรเนี่ยนะครับ ถ้าเราต้องการทำการเคลื่อนไหวตอนเข้าเราก็แตะเข้าไป นะครับเช่นป๊อปขึ้นมานะครับ อย่างเงี้ยก็ดูนะครับเนี่ยมันป๊อปขึ้นมานะครับเนี่ยป๊อปขึ้นมาตอนเข้านะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ย้อนกลับมานะครับ ทั้งหมดนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วให้มันเป็นอะไร ให้มันอยู่เฉยๆก็ไม่ต้องทำอะไร แต่ถ้าให้มันกระพริบช้าๆนะครับ เข้ามาแล้วให้กระพริบช้าๆก็แป๊บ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 แบบนี้นะครับ ริบหรี่ นะครับนี่แป๊บแป๊บแป๊บนะครับ หรือชีพจรนะครับชีพจร ถ้าไม่มีก็บอกว่าไม่มีแค่นั้นเองนะครับ หลังจากที่ป๊อปเข้ามาแล้วนะครับ แล้วก็ย้อนกลับอีกนะครับ ตอนออกล่ะนะเล่นเสร็จจะให้ทำอะไรนะครับ จะให้เลื่อนขึ้นเลื่อนลงเลื่อนขวา หรือหมุนตามเข็มหรือลดขนาดก็ปุ๊บก็หายไป อย่างนี้นะครับ อันนี้คือการจัดการตัวหนังสือนะครับ ตอนที่มันเข้ามายังไงแสดงยังไงออกไปยังไงนะครับ ก็มี3 step นะครับ ถ้าเราพอใจแล้วเราก็แตะไปที่เครื่องหมายถูก นะครับถือว่าเรากำหนดแล้วนะครับ ส่วนตอนที่นะครับเราอยากให้มันปรากฏตรงไหนนะครับ เราก็แตะแช่ไว้ตรงนี้ก็ได้ตรงตัวหนังสือนะครับ แตะแช่ไว้แล้วก็เลื่อนได้ทีนี้นะครับ ไม่ให้เริ่มตรงนี้ เริ่มตรงนี้ เริ่มตรงนี้นะครับ เริ่มตรงนี้ และระยะเวลาที่มันอยู่นานแค่ไหนนะครับ แล้วก็แตะลงไป1ครั้งก่อน แล้วก็นะครับ แตะไปที่3จุดตรงนี้ข้างหลัง3จุดหรือ4จุด4จุดนะแตะแช่ไว้นี่ครับ นี่คือระยะเวลานะครับ ว่าจะให้เล่นนานแค่ไหน ส่วนให้เล่นแค่นี้ก็หายไปนะครับ แล้วก็ปรับตัวนี้แค่นี้อย่างเงี้ยนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของการจัดการข้อความนะครับ เสร็จแล้วก็แตะไปที่เครื่องหมายถูก นะครับ เครื่องหมายถูกนะครับ ถ้าเราอยาก test เราก็แตะที่คลิปแช่ไว้ แตะที่คลิปแช่ไว้ก็ได้นะครับ หรือตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ แตะแช่ไว้ย้ายไปจุดเริ่มต้น แล้วก็กด play นะครับ ลองดูครับ พอมาถึงตำแหน่งนี้
โอ้นีโน่กินข้าว แข็งแรง
นี่เห็นไหมครับ
อร่อยไหมครับ ยอดเยี่ยมเลยใช่ไหมครับ
เนี่ย นี่นะครับ
ยอด โอ้โหนีโน่สุดยอด เก่งมากครับ
เรียบร้อยนะครับ อันนี้คือการใส่ตัวหนังสือนะครับ การใส่ตัวหนังสือนะครับ ต่อไปนะครับ เพิ่ม layer อะไรได้อีก สมมติว่าเราอยากเพิ่ม layer ณตำแหน่งนี้นะครับ ก็แตะไปที่ layer นะครับ เมื่อกี้ใส่ตัวอักษรแล้วอยากใส่สติกเกอร์ ก็แตะไปที่สติกเกอร์นะครับสติกเกอร์นะครับ มันก็จะมีอาจจะมีสติกเกอร์คลาสสิกนะครับ เราแตะเข้าไป นะครับ แล้วก็จะมีตัวอย่างสติกเกอร์นะใส่เข้าไปนะครับ เนี่ยนะครับ แตะเข้าไปนะครับ แตะเครื่องหมายถูกอย่างนี้นะครับ แล้วก็ย่อขยายนะครับ หมุนเอียงนะครับ เอาไปไว้ตรงไหนของหน้าจอ นะครับ แล้วสติกเกอร์นี้เข้ามายังไงเห็นไหมก็มี3 step เหมือนกันนะครับ ตอนเข้ามาตอนแสดง และก็ตอนออกไปนะครับ เข้ามายังไงสติกเกอร์ตัวนี้นะครับป๊อปเข้ามานะครับ นี่นะครับ แสดงยังไงเข้ามาแล้วแสดงยังไงชีพจรดิ้ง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 อย่างเงี้ยนะครับ และจะออกไปยังไงก็แตะตัวนี้ นะครับ เลื่อนไปทางขวามันก็จะหายออกไปนะครับ อันนี้คือการ กำหนดแอนิเมชันให้กับ ตัวสติกเกอร์ที่เรานำเข้ามาใช่ไหมตัวไหนที่ เรากำหนดมันก็จะมีจุดแดงนะครับ ว่าเราสั่งให้มันทำงานทั้ง 3 ตำแหน่งเลยนะครับ ส่วนความอัลฟาหรือความทึบแสงนะครับ อันนี้ก็จะเป็น นะครับให้มัน โปร่งใส นะครับ โปร่งใส ต้องขยับมาทางนี้ที่เห็นนะครับเนี่ย จะให้มันจางหรือมัน ทึบแสงนะครับ ถ้าทึบแสงก็ปกติก็คือ 100% นะครับ อันนี้ก็แตะให้เครื่องหมายถูกจัดการสติกเกอร์เรียบร้อย ส่วนสติกเกอร์จะให้เล่นนานแค่ไหนก็แตะแช่ไว้ นะครับแตะ1ครั้งนะครับ แตะ1ครั้งที่สติกเกอร์ แล้วก็ปรับบอกให้เล่นแค่นี้แหละพอนะครับ สั้นๆนะครับ เสร็จแล้วนะครับเนี่ยลอง play ดูครับ กดเครื่องหมายถูกนะครับ แล้วเราก็ลอง play ดูนะครับ แบบนี้ นะครับถึงท่านี้ปึ๊บ
โอ้นีโน่กินข้าว แข็งแรง
นี่
อร่อยไหมครับ ยอดเยี่ยมเลย
ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือตัว layer นะครับ สังเกตว่า layer ที่เพิ่มเข้ามามันก็จะซ้อนอยู่ด้านบน อย่างนี้มองเป็นด้านบนนะครับ อันนี้เป็น layer ที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 อย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเราจะเพิ่มเอฟเฟกอีกก็มาที่ FX นะครับ จะซ้อนเข้าไปตรงไหน มันก็มีเอฟเฟกพื้นฐานนะครับ การเบลอการโมเสสจะทำหรือไม่ทำนะครับ ไม่ทำก็ไม่ต้องใส่อย่างนี้ก็ไม่เป็นไร นะครับ แล้วก็อยากเพิ่มอะไรขึ้นมาอีกก็นะครับ เช่นอาจจะมีคลิปซ้อนขึ้นมานะครับ หรือภาพซ้อนขึ้นมาอย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็แตะเข้าไป นะครับ ถ้าเราต้องการเอาคลิปมาซ้อนกันอีกนะครับ แล้วก็แตะเข้าไปที่คาเมรา แล้วก็ไปเลือกคลิปนั้นมาอย่างเงี้ยนะครับ จากนั้นเราได้คลิปมาแล้วก็นะครับปรับไซส์นะครับจะเอามาซ้อนไว้ตรงไหน เอียงหรือไม่เอียงอย่างนี้นะครับ และคลิปที่เข้ามานะครับก็จะมีนะครับ เคลื่อนไหวเข้ามายังไงตอนคลิปนี้เข้ามาเห็นไหมครับเลื่อนไปทางขวาฟึบอย่างนี้หรือเปล่า นะครับตอนเข้ามานะครับ เข้ามาจะให้มันมีกระพริบมีชีพจรมีสั่นไหมนะหรือตอนมันออกไป นะครับจะเลื่อนไปทางไหนนะครับเลื่อนออกไปอย่างนี้ นะครับอันนี้ก็จะเป็นการซ้อนแบบใช้ คลิปหรือใช้ภาพนิ่งหรืออะไรก็เหมือนกันครับเป็นการซ้อนเข้ามานะครับพอใจแล้วแล้วก็แตะที่เครื่องหมายถูกนะครับส่วนจะให้เล่นนานเท่าไหร่นะครับก็อยู่ที่เรานะครับเนี่ยนะครับแล้วก็แตะนะครับแตะ เลื่อนมานะครับแตะแช่ไว้แล้วเลื่อนมานะครับ สมมติว่าเราจะให้มัน ถึงแค่นี้นะครับให้ถึงแค่นี้ถึงแค่หัวอ่านตรงนี้ แล้วก็ตัดเลยครับเนี่ยตัดนะครับแล้วฝั่งขวามือเป็นต้นไปเราไม่เอาใช่ไหมเราก็ตัดตัวที่2ปั๊บนะครับตัดทิ้งไปเลยอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเห็นแค่นี้นะครับพอเสร็จแล้วแล้วก็แตะไปที่เครื่องหมายถูกนะครับ พอมาถึงตำแหน่งนี้นะครับพอภาพนี้ซ้อนเข้ามาดูนะครับ
ยอดเยี่ยมเลยใช่ไหมครับ
เห็นไหมครับ
ยอดโอ้โหนีโน่สุดยอด
เนี่ย ตัวนี้ก็ซ้อนขึ้นมา
เก่งมากครับ
มันมีเสียงทั้งสองอันเนาะนะครับมันก็จะมึนๆเพราะฉะนั้นตัวนี้เราก็ไม่ต้องใส่เสียงนะครับตัวนี้นะครับเราก็แตะไปที่คลิปนี้นะครับที่ซ้อนเข้ามาแล้วก็ไปที่เสียง นะครับเนี่ยมันก็จะมีเสียงให้เราเลือกนะครับว่าจะเอายังไงนะครับ มันก็จะมีเสียงซ้ายเสียงขวาระดับเสียงนะครับเราให้มันเสียงเป็นศูนย์เลยก็ได้นะครับคือไม่ต้องมีเสียง นะครับแล้วก็ลดเสียงของตัวนี้คือไม่ต้องมีเสียงเลย นะครับเนี่ยนะครับระดับเสียงไม่ต้องมี นะครับให้เป็นศูนย์เลย นะครับหรือตัวนี้นะครับรู้สึกนะครับผมไม่ต้องการผมก็ใส่ไม่มีนะครับเดี๋ยวให้มันต่อชนดีๆไปเลยนะครับ หมายถูกครับ ทีนี้ลองเล่นผ่านดูนะครับ
เยี่ยมเลยใช่ไหมครับ ยอดโอ้โหนีโน่สุดยอด
อ๋อเดี๋ยวเสียงมันยังเป็นโทษทีมันเป็นเสียงมิกนะครับโทษทีเมื่อกี้นะครับเอาใหม่นะครับแตะที่เสียงแล้วแตะมาตรงนี้ นะครับระดับเสียงตัวนี้โทษทีนะครับมันควรจะอยู่ศูนย์เหมือนเดิมแต่ต้องลดตรงนี้โทษทีนะครับเนี่ยตรงนี้ ตัวนี้คือไม่ต้องมีเสียงเลยนะครับตรงนี้เลยนะครับ นี่นะครับตัวนี้นะครับหรือแตะตรงนี้เลยก็ง่ายนะครับ แตะสัญลักษณ์นี้ก็คือไม่ให้คลิปนี้มีเสียงนะครับโทษทีนะครับอ่ะลอง รันใหม่นะครับมาถึงตัวนี้คลิปตัวนี้ต้องไม่มีเสียงนะครับมีแต่คลิป
ยอดเยี่ยมเลยใช่ไหมครับ
ลอยขึ้นมา เห็นไหมครับ
ยอดโอ้โหนีโน่สุดยอดเก่งมากครับ
ไม่มีเสียงแล้ว นะครับไม่มีเสียงแล้วนะครับ ส่วนตำแหน่งนะครับผมอาจจะวางไว้ตรงนี้นะครับ วางไว้ตรงนี้ก็ได้ นะครับ เรียบร้อยนะครับ อันนี้คือเครื่องมือนะครับที่เราฝึกทำนะครับ ให้รู้ว่าอ๋อจะเพิ่ม layer เพิ่ม media เพิ่มยังไงนะครับ แล้วก็นะครับทีนี้อันสุดท้ายก็น่าจะเป็นเสียงประกอบเนาะนะครับ ให้คลิปนี้มันมีความน่าสนใจนะครับ อาจจะไปจากจุดเริ่มต้นนะครับ ปรับหัวอ่านมาที่จุดเริ่มต้นก่อนนะครับ แล้วมาที่เสียงครับ มาที่เสียงนะครับเนี่ยมันก็จะมีเพลงเสียงเอฟเฟกต์นะครับ เราก็มาดูว่าเราอยากได้เพลงแบบไหนนะครับมันก็จะมีเพลง ถ้าไม่มีในนี้เราก็อาจจะต้องไปหาที่ Store มาเพิ่มนะครับ เดี๋ยวเรามาที่ เพลงนะครับ แตะมาที่เพลงนะครับ จากนั้นก็มาดูซินะครับ เพลงนี้ อย่างเงี้ยนะครับ ตัวอย่างเสียง นะครับ ตัวนี้ออกเป็นเสียงเอฟเฟกต์นะครับ ถ้าเป็นเพลงนะครับ อย่างนี้ก็ได้นะครับ หยุดนะครับ หยุด ถ้าเราจะเอาเสียงนี้เข้ามาตัดต่อเราก็กดบวกนะครับ หรือเราลองไปหาที่ Store มีไหมนะครับ เปิด Store ขึ้นมานะครับ เพื่อจะไปหา โหลดเสียงนะครับ ตอนนี้จะขั้นตอนนี้ก็ต้องต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ เนี่ย ก็สามารถที่จะไปดาวน์โหลดเสียงนะครับ ไปฟังเสียงดูก่อนอย่างเงี้ยนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเราพอใจแล้วก็ดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดเสียงก่อน นะครับเนี่ยติดตั้งแล้วดาวน์โหลดแล้วอย่างเงี้ยนะครับ พอเราได้นะครับดาวน์โหลดมาแล้วนะครับเราค่อยมาเลือกเสียงนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวลองออกไปดูนะครับ เนี่ยมันก็เสียงก็จะมาปรากฏอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยนะครับ สมมติว่าเราพอใจจะเอาเสียงนี้เราก็กดบวกครับ เนี่ยเสียงเพลงก็จะมาที่ track เสียงอยู่ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็นะครับ ออกจากโหมดนะครับ Audio Browser นะครับแล้วก็ปิดตรงนี้ไป นะครับ ก็กลับมาที่เมนูเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้เราจะมาจัดการเสียงตัวนี้ก็แตะไปที่เสียงนะครับ เพราะว่าเสียงมันอาจจะดังเกินไปนะครับเนี่ยมันก็จะมีการปรับเสียงได้นะครับเนี่ยเสียงก้องเปลี่ยนเสียง นะครับ หรือแตะมาที่นะครับรูปลำโพงนะครับ แล้วเราก็ลดเสียงนี้ลง ลดเสียงนี้ลงเอากี่เปอร์เซ็นต์ดี นะครับ ไม่ให้มันดังมาก นี่นะครับ กี่เปอร์เซ็นต์ดีนะครับ 10-20% ลองดูซิ อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็โอเค นะครับ จากนั้นก็ลองเล่นดูครับ อย่างเงี้ย
โอ้นีโน่กินข้าว แข็งแรง อร่อยไหมครับ ยอดเยี่ยมเลยใช่ไหมครับ ยอด โอ้โหนีโน่สุดยอด เก่งมากครับ
ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะฮะ อันนี้คร่าวๆเนาะนะครับไม่ได้สอนละเอียดแต่ให้รู้ว่าอ๋อมันก็ใช้เครื่องมือตัดต่ออะไรยังไงนะครับเพราะว่าเทคนิคไอเดียการตัดต่อต่างๆมันอยู่ที่นะครับ ความคิดสร้างสรรค์ของแต่ละคนนะครับแต่นี้นะครับมาถึงนี้เราต้องการจะ ทำอะไรต่อนะครับเราก็มาปรับเพิ่มเติมได้ครับเสียงก็จะมีนะครับลองเลื่อนขึ้นดูนะครับต้องการตัดในส่วนที่เหลือทิ้งก็ตัดไปเลยนะครับตัดไปทางขวาเสียงก็ท่านสั้นแค่นี้นะครับก็เรียบร้อยนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ พอเราทำเสร็จแล้วเราจะเอาออกเป็นคลิปอย่างไร นะอาจจะเป็นคลิปอย่างไรก็ตัวนี้ครับปุ่มส่งออกครับ ส่งออกนะครับ ส่งออก จากนั้นก็มาเลือกนะครับเนี่ย ขนาดที่เราจะส่งออกนะครับตัวนี้มันก็กำหนดให้เรานะครับอยู่แล้วว่าเป็น Full HD 1080 30 fps นะครับเราก็เลือกตัวนี้แหละนะครับ ตัวนี้มันเลื่อนขึ้นได้นะครับว่าจะเอาตัวไหนครับ ที่ผมเอาตัวนี้แหละนะครับ จากนั้นเราก็นะครับบันทึกเป็นวิดีโอได้เลยครับแตะไปที่ตรงนี้บันทึกเป็นวิดีโอนะครับ ทีนี้ก็ลงชื่อเขาใช้ถ้าเรายังไม่อยากลงชื่อเขาใช้ก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็แตะข้ามไปก่อนตรงนี้นะครับแตะข้ามไป นะครับแล้วก็รอให้มันบันทึกนะครับบันทึกให้เราเรียบร้อยนะครับ มันก็จะมีโฆษณาขึ้นมาแป๊บนึงนะครับ สังเกตปุ่มนะครับปุ่มที่เราปิดโฆษณานะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็แตะปิดลงไป นะครับปิดลงไป นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะได้คลิปที่นะครับส่งออกเป็นคลิปวิดีโอเรียบร้อยอยู่ตรงนี้ นะครับเราอาจจะลอง play ทดสอบดูตรงนี้ก็ได้นะครับนะครับ นะก็เลือกว่าเราจะเล่นโดยแอปอะไรในมือถือเรานะครับเครื่องเล่นวิดีโอเฉยๆก็ได้ นะครับก็จะเล่นขึ้นมานะครับ ก็จะมีคลิปของเราขึ้นมาเรียบร้อยแบบนี้ครับนี่นะครับ นะ เสร็จแล้วก็นะครับ เราก็ได้ตัวนี้ออกมาเรียบร้อยนะครับถือว่าถ้าเราแตะตรงนี้ก็แปลว่าลบทิ้งนะครับลบทิ้งนะครับ แล้วก็ออกมานะครับออกมานะครับ เรียบร้อยนะครับก็กลับออกมานะครับกลับมานะครับเราก็จะเห็นโปรเจกต์ของเราอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเราอยาก แก้ไขนะครับเราก็แตะเข้าไปก็เข้าไปแก้ไขใหม่นะครับหรือเราอยากนะครับทำอะไรก็แตะแช่ไว้ก็ได้นะครับ พอแตะแช่ไว้มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับเปลี่ยนชื่อนะครับเปลี่ยนชื่อมันเป็นโปรเจกต์ของฉันเปลี่ยนชื่อว่าอะไร นะครับก็ลบนะครับลบออกไปก่อนนะครับตั้งชื่อเป็นนะครับ คลิป ทดสอบ นะครับ ตกลงนะครับเนี่ยก็จะได้เป็นชื่อคลิปทดสอบขึ้นมาแบบนี้นะครับ ถ้าอยากลบทิ้งก็แตะแช่ไว้แล้วก็ลบทิ้งได้เลยนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นวิธีการนะครับตัดต่อนะครับคลิปด้วย Kinemaster นะครับอย่างคร่าวๆนะครับยังไงก็ ไปลองนะครับไปลองฝึกฝนนะครับแล้วเราก็จะเข้าใจเครื่องไม้เครื่องมือแล้วก็ทำเองได้นั่นเองนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ